จากงาน Balance and Beyond นะครับเอ่อเป็นงานสัมมนาที่ผมชอบที่สุดแล้ว เหมือนรวมเหล่าอเวนเจอร์นะครับ เทพๆทั้งนั้นเลยทำให้ผมได้เห็นมุมมองใหม่ๆของนักธุรกิจที่ใช้ เอ ไอ ตามแต่ละอาชีพ แล้วก็ใช้ในการแก้ปัญหาเพิ่มศักยภาพในอาชีพสายงานของตัวเองที่เจอนะฮะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ กัน ในส่วนที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คือ Networking ทำให้เจอคนที่มีความคิดคล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็หาโอกาสในการเป็น partner นะฮะในแต่ละสายอาชีพ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้เรื่อง n8n ใช้ทำ Automation กับโซเชียลมีเดียเนี่ยทำอย่างไงให้เข้าถึงกับเอ่อ user ทั่วไปให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือพูดง่ายๆก็คืออยู่ในสถานะแบบ own media โดยที่ไม่มีอัลกอริทึมมาขัดขวางนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็แก้ไขปัญหาอยู่ ผมก็ตามในวันนั้นเนี่ย ตามเก็บนามบัตรกันยับยับเลย อยู่จนมืดจนปิดไฟนะฮะ แต่ก็ถือว่าได้แค่นี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้ว คือยังไงก็ขอบคุณอาจารย์ทุกทุกท่านนะครับ ที่ให้ความรู้ในวันนั้นผมได้ความรู้เยอะเลย คือสิ่งที่ได้ในวันนั้นก็คือทำให้รู้ว่าเออ cash flow เนี่ยในสายอาชีพที่มาในวันเนี้ย มันยังลื่นไหลอยู่นะ เออถึงแม้ว่าเออณตอนเนี้ยจะอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำก็ตามยังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ